สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้าอีกแล้ว วีระซัดแรง อย่าโกหกว่ามันคือสารส้ม หลังออสเตรเลียยึดยาไอซ์ล็อตใหญ่ มูลค่า 2,400 ล้านจากไทย ตำรวจออสเตรเลียสกัดยึดยาไอซ์ล็อตใหญ่หนักกว่า 300 กิโลกรัม มูลค่านับ 100 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว 2,400 ล้านบาทจากไทย เว็บไซต์ 9 news ในออสเตรเลียรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำลังชายแดนของออสเตรเลียสามารถยึดยาไอซ์น้ำหนักถึง 316 กิโลกรัม มูลค่าประมาณ 100 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว 2,400 ล้านบาท คิดในอัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ 24 บาทถูกซุกซ่อนไว้ในกล่องเตาปิ้งย่างไฟฟ้าและกาน้ำร้อนไฟฟ้าบนเรือขนส่งสินค้าลำหนึ่งที่มาจากประเทศไทยและได้เข้าจอดเทียบท่าเรือในนครซิดนีย์สำนักงานตำรวจนครซิดนีย์ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงปฏิบัติการในครั้งนี้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำลังชายแดนออสเตรเลีย Australian Border Force ได้เข้าสกัดเรือสินค้าจากไทยลำหนึ่งที่ท่าเรือโบทานีในนครซิดนีย์เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากสังเกตพบความไม่สอดคล้องกันในรายละเอียดของรายการสินค้าและจากการตรวจค้นได้พบยาไอซ์ล็อตใหญ่น้ำหนักรวมแล้วนับ 316 กิโลกรัมถูกซุกซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษที่ข้างในเป็นเตาปิ้งย่างและกาน้ำร้อนไฟฟ้าจำนวน 62 กล่องถูกส่งมาจากไทย ขณะนี้เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนออสเตรเลียกำลังขอให้หน่วยสอบสวนอาชญากรรมของรัฐนิวเซาท์เวลส์สำนักงานตำรวจกลางและคณะกรรมาธิการอาชญากรรมของรัฐนิวเซาท์เวลส์มาช่วยในการร่วมสืบสวนคดียาเสพติดล็อตใหญ่ครั้งนี้พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากประชาชนที่ทราบเบาะแสแก๊งลักลอบค้ายาเสพติดกรุณาโทรแจ้งตำรวจ ด้านนายวีระ สมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า งามหน้าอีกแล้วทางการออสเตรเลียตรวจพบยาไอซ์ล็อตใหญ่ราคาเกือบ100 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยเกือบ 3,000 ล้านบาทบนเรือบรรทุกสินค้าไทยประเด็นร้อนออสเตรเลียไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบเรือบรรทุกสินค้าไทยที่พอร์ตโบทานีนิวเซาท์เวลส์หลังจากตรวจพบกล่องเตาบาร์บีคิวไฟฟ้าและเครื่องทำน้ำอุ่นจำนวน 62 กล่องซึ่งข้างในซุกซ่อนยาไอซ์จำนวนกว่า 316 กิโลกรัม มีมูลค่าสูงถึง 100 ล้านดอลลาร์ ไม่ต้องให้ผู้ใดมาโกหกว่าไม่ใช่ยาไอซ์ แต่มันคือสารส้มอีกนะ เพราะหากคุณจะส่งออกสารส้มจริงๆ ทำไมไม่แยกส่งเฉพาะสารส้ม คุณเอาไปใส่ไว้ในเตาบาร์บีคิวไฟฟ้า และเครื่องทำน้ำอุ่นทำไม ไอ้พวกระยำขณะนี้เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนได้นำนักสืบกลุ่มอาชญากรรม ตำรวจกลาง และคณะกรรมการอาชญากรรมของรัฐนิวเซาท์เวลส์มาร่วมสืบสวนหาต้นตอของแหล่งที่มา และเตรียมแผนการจับกุมผู้ลักลอบขนยาไอซ์เหล่านี้ กรณีนี้ตรวจสอบไม่ยากเลย บริษัทห้างร้านใด และผู้ส่งออกเตาบาร์บีคิวไฟฟ้า และเครื่องทำน้ำอุ่นไปยังออสเตรเลีย นั่นแหละคือผู้ต้องหา หากท่านใดพบเจอเบาะแสข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบขนยาเสพติดในครั้งนี้ สามารถร้องเรียนได้ที่ Crime Stoppers หรือโทร 1800 333 000 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ